ลุงตู่บอกแม้จะแยกกันเดินกับลุงป้อม แต่ยังใจถึงใจไม่มีขัดแย้ง ส่วนเก้าอี้นายกใครดีใครได้ ตั้งแต่มีข่าวว่าลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเตรียมแยกทางไปใช้พรรครวมไทยสร้างชาตินั่งร้านเพื่อขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง ลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกและหัวหน้าพลังประชารัฐ พี่ใหญ่บูรพาพยัคฆ์ก็ออกมายืนยันไปหลายรอบแล้วว่าไม่ได้มีความขัดแย้งแตกแยกอะไร เพราะมันอยู่กันมา สี่สิบถึงห้าสิบ ปีแล้ว และเมื่อลุงประกาศชัดเจนแล้วว่าจะไปเป็นแคนดิเดตนายกของพรรครวมไทยสร้างชาติ ลุงป้อมก็ยังคงยืนยันว่านั่นมันเป็นวิถีการเมือง เรื่องของส่วนตัวก็เป็นเรื่องของส่วนตัว เรื่องของพี่น้องก็เป็นเรื่องของพี่น้อง ไม่มีปัญหาอะไร ยังรักกันเหมือนเดิม ไม่มีความขัดแย้งอะไรกัน ที่ผ่านมาตนเองก็ไม่เคยทะเลาะกับใครเลย แม้กระทั่งว่าในอนาคตอันใกล้หากทั้งคู่ต่างก็เป็นแคนดิเดตนายกในสนามการเลือกตั้ง ลุงป้อมก็ยังยืนยันว่าพลเอกประยุทธ์ถือเป็นน้อง ไม่ถือว่าเป็นคู่แข่ง แต่ถ้าทางการเมืองใครทางการเมืองดีกว่า คนนั้นก็เป็นไป ไม่มีปัญหา ประมาณว่าเรื่องเก้าอี้นายกนั้นไม่จำเป็นต้องมาฟาดฟันกัน เอาเป็นเอาตาย แต่ก็ขึ้นอยู่กับบริบททางการเมือง ใครดีใครได้ ขณะที่ฝ่ายลุงตู่แม้จะยังไม่ได้เป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติอย่างเป็นทางการ แต่ล่าสุดก็เอ่ยปากออกมาเช่นกันว่า ไม่มีปัญหาความขัดแย้ง ไม่เคยทะเลาะกับลุงป้อมเลยเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ก็ไปคุยกันมา นั่งอยู่เป็นชั่วโมง คุยกระเซ้าเย้าแหย่กันเหมือนเดิม ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันทั้งสิ้น เพียงแต่ในทางการเมืองยืนอยู่คนละจุดเท่านั้น ใครจะได้ไม่ได้อยู่ที่ประชาชนเป็นคนตัดสิน คือใจมันถึงใจกันอยู่แล้ว เรื่องอื่นก็คือเรื่องอื่น การเมืองก็ว่ากันไป ผมก็เรียนท่านไปแล้วว่า เราไม่ใช่คู่ขัดแย้ง การเมืองต้องไม่ใช่คู่ขัดแย้งกัน ไม่ว่าจะพรรคไหนก็ตาม เราทำเพื่ออะไร เพื่อประเทศไทยใช่ไหม ทำเพื่อคนไทยใช่ไหม คงพอจะตีความกันได้ว่าการฟอร์มรัฐบาลหลังเลือกตั้งลุงตู่กับลุงป้อมยังอยู่ขั้วเดียวกัน ใครจะเป็นนายกก็ขึ้นอยู่กับว่าพรรคพลังประชารัฐกับพรรครวมไทยสร้างชาติ ใครจะมีจำนวนสสมากกว่ากัน แต่ถ้าพูดถึงว่าขั้วเดิมได้จัดตั้งรัฐบาล แล้วมองข้ามภูมิใจไทยของเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูลคงไม่ได้ เพราะหน้าเสือใหญ่ไม่แพ้กัน และถ้าประชาชนเทคะแนนให้พรรคภูมิใจไทย จนมีจำนวนสสมากกว่าพรรคลุงป้อมและพรรคลุงตู่แล้วใครควรจะมาเป็นนายก เสี่ยหนูพูดถึงผลการวิเคราะห์แนวทางนี้ว่าใครจะวิเคราะห์อย่างไรพรรคภูมิใจไทยก็เดินไปแบบนี้ทำนโยบายแบบนี้เน้นเรื่องการใกล้ชิดชาวบ้านถ้าประชาชนไว้วางใจจนพรรคภูมิใจไทยได้สสเยอะกว่าพรรคอื่นๆก็ต้องมาดูกันว่าสวจะทำอย่างไรเราก็หวังว่าถ้าเรารวมได้สองร้อยห้าสิบเสียงหรือมากกว่านั้นสวก็ต้องใช้ดุลพินิจว่าถ้าไม่สนับสนุนพรรคที่ได้คะแนนเกินกึ่งหนึ่งของสภาสวจะตอบพี่น้องประชาชนอย่างไรตรงนี้อยู่เหนือการควบคุมของพรรคภูมิใจไทยส่วนสูตรคนละครึ่งโดยให้พลเอกประยุทธ์อยู่ก่อนสองปีต่อด้วยอนุทินสองปีนั้นเสี่ยหนูยืนยันว่าไม่โอเคไม่ขอเป็นทายาทของใคร จะเป็นอะไรก็ต้องทำด้วยตัวเอง และที่สำคัญเราไม่ได้เลือกหรือแต่งตั้งตัวเองกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ ต้องผ่านไม่รู้กี่ด่าน โดยเฉพาะความต้องการของประชาชน ดังนั้นสิ่งที่ดูแล้วไม่เกี่ยวข้องกับทางเดินของเรา เราไม่คิด จึงเป็นเครื่องหมายคำถามที่ลุงตู่ลุงป้อมพูดถึงเก้าอี้นายกว่าใครดีใครได้ นั่นรวมถึงอนุทินด้วยหรือเปล่า